ปีกาย สามตัวเลย นี่ตัวยังไงวะ คอหน่อย หาอยู่หากินไป หาหมกปลาคอกินกัน ปลาช่อนเล็ก ปลาช่อนนา นี่กับปลา นี่กับปลา หาไปซื้อแต่วัวกินเยอะแยะหรอก ลูกคอกหน่อย โอเค แวบ ตรงนี้เป้งน้ำครับนี่ เป้งน้ำจากให้นี่ ให้ตีนโคก ลงมาข้างล่าง เขาพอเกี่ยวได้ แบบลงเบิดแล้วแบบใส่น้ำเบิดรถบ่มาครับรถ ตีว่าเป็นตาลมนะ เลยต้องรอ ไปเรื่อยๆครับ หาผู้มาเกี่ยวให้ครับมาเบิ่งปลา ใส่ไว้ นี่ครับ ปลาปลาตัวใหญ่มันโดดขามนะครับ ปลาใหญ่ตัวนี้โดดขามปลาตัวน้อยไต่เขาอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งว่าได้หลายมันได้ อ่ะ บริเวณ ปลามันก็ เออ ไต่เขาไต่ออกอยู่นี่แหละ ปลาตัวนี้มันก็โดดด้วงด้วงลงไปเลยครับ ตัวน้อยกับเขานะครับ นี่ครับ เอาเงียบมาใส่ปลานะครับ มันก็เขาอยู่นะครับ นี่ครับ มันปลาเดือดปลาสลิดหน่อยปลาปลาเข็ง ครับเดี๋ยวผมจะเรียกเอา เย้ เบิ่งตอนเทน้ำ ปลาหน้าโคก นี่ครับ พ่อมุกก็ดีแหละ โอเคครับ เงียบไป ได้สองมือแล้ว ไม่ยามครับ นี่ ที่โตอยู่ เอียบใหญ่นะครับ นี่เติบอยู่นะครับ กบเอียบใหญ่ มาเบิ่งน้ำกัน เย้ ได้ไหมว่าสิบ่ได้ไหม นี่ครับ ตัวใหญ่เป้งเลย ครับ ผัดเผ็ด <laughs> จำเป็นแล้วมันเป็นอาหารของคนก็กินไปแหละครับ ใส่แงบต่อเลยครับ ทำใจ ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ถ้าจะมาอีกนี่ครับได้แล้ว ผมเปรียบเรานะครับ ครับผม บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เขาพ่อเกี่ยวแล้วแต่รถเกี่ยวก็ เป็นมาท่านมาหอดนะครับ ตักสิได้เกี่ยวบุ โอเคครับ